วันนี้เป็นวันที่ฉันเกือบร้องไห้ เพราะข่าวดี ผู้ติดตามไม่สิ เออ ผู้ติดตามใน YouTube เราหนึ่งพันแล้วทุกคนหนึ่งพันแล้ว ดีใจมากเลยอ่ะ มีผู้ติดตามถึงหนึ่งพันแล้ว เฮ้ย คลิปสั้นมีคนดูถึงหนึ่งพัน เออ ไม่ใช่คลิปสั้นดีกว่า คลิปยาว ดีใจมากเลยทุกคน ดีใจมาก ดีใจ เดี๋ยวเราอยากทำคลิปฉลองมากเลยเนี่ย ก็คลิปฉลองนี่แหละ คลิปที่เราจะฉลองนะ ดีใจเวอร์ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ดีใจมาก ผู้ติดตามถึงหนึ่งพันแล้ว เย้ โอ้ยว้าว ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์ในคลิปที่คอมเมนต์ได้มาเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอหาดูก่อนว่าคลิปไหนคอมเมนต์ได้บ้าง วันนี้ เอ่อ อันนี้คอมเมนต์ไม่ได้ เอ้ย รู้แล้วคลิปไหนคอมเมนต์ได้ ไอคลิปแดนดี้เวอร์อะทุกคนมาคอมเมนต์ได้เลยนะ ว่าจะอยากให้เราทำอะไรเดี๋ยวเราทำให้เลย เพราะว่าดีใจมากผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน แล้ว เป้าหมายของเราคือ หนึ่งแสนนะคะ แต่ว่าแค่ หนึ่งพัน ก็คือดีใจมากแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับผู้ขอบคุณสำหรับทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามช่องเราก็ขอบคุณจริงๆนะคะ สาธุเลย ดีใจมาก หนึ่งพัน แล้ว เย้ ตอนที่ เก้าร้อยเก้าสิบแปดอะเราก็แบบคิดว่า หนึ่งพัน อีกนานอะแต่มันมา หนึ่งพัน ในวันนี้ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยเด้อ ขอจบคลิปแล้วนะ เพราะว่าเออ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องหาไอเดียทำคลิปอื่นอีก บ๊ายบาย